ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจะมนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจะมนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจะมนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ